สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆพบกับพองนะคะลูก วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า นะคะลูก เราเดินทางมาถึงใกล้จะสิ้นสุดสัปดาห์นี้อีกแล้วนะคะ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า เดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้คองจะพาเด็กๆไปเที่ยวแต่ละจังหวัด ไปรู้จักกับประเพณีต่างๆของไทยว่ามีอะไรบ้างนะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยค่ะ ไปกันเลย อย่างแรกเลยเด็กคะคงพาเด็กไปที่จังหวัดอุบลราชธานี เอ๊ะไกลเลยอยู่ภาคไหนของประเทศไทยเนี่ยเด็กเห็นไหมคะอ่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนั่นเองค่ะลูก จังหวัดอุบลราชธานี ประเพณีแห่เทียนพรรษา เด็กๆเห็นไหมคะลูก สวยงามมากเลย เราชาวพุทธใช่ไหมคะ ก็จะเอาเทียนไปถวาย แล้วก็หล่อหลอมให้เป็นแท่งใหญ่ แล้วก็แกะสลักสวยงามแบบนี้ เป็นประเพณีที่สืบสานกันมายาวนานค่ะ ต่อไปเราจะเปลี่ยนบ้างไปทางภาคตะวันออกกันบ้าง ไปเลยค่ะ ไปรู้จักกับประเพณี วิ่งควายของจังหวัดชลบุรีค่ะลูก ประเพณีวิ่งควายเด็กๆคะ เมื่อไหร่ที่เราพูดถึงประเพณีวิ่งควาย ทุกคนจะรู้เลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดชลบุรีค่ะลูก ซึ่งเขามีการจัดมา มากกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว เอ๊ะ เด็กๆสงสัยไหมคะลูกว่าทำไมต้องมีประเพณีวิ่งควายขึ้นมาคะ เพราะว่าเขาจัดขึ้นเพื่อเป็นการทำขวัญควาย และให้ควายได้พักผ่อนหลังจากที่ทำงานมายาวนานค่ะเด็กๆ และก็เป็นการแสดงความซื่อสัตย์ต่อควายที่เป็นเป็นคุณในการทำนาให้กับชาวนาค่ะ แล้วก็ชาวบ้านก็ได้มาพบปะสังสรรค์กันหลังจากทำฤดูการทำนาเสร็จสิ้นลงไปค่ะ เดี๋ยวเราไปภาคกลางกันดีกว่าค่ะเด็กๆ เอ๊ะ จังหวัดอะไรนะ ประเพณีตักบาตรดอกไม้ค่ะลูกของจังหวัดสระบุรีนะคะ ซึ่งเขาก็จะจัดขึ้นในวันเข้าพรรษา หรือที่เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าตักบาตรดอกเข้าพรรษานั่นเองค่ะลูกเขาก็จะจัดขึ้นยิ่งใหญ่เลย เพื่ออนุรักษ์และก็ส่งเสริมขนบธรรมเนียมประเพณีของท้องถิ่นค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะคงจะพาเด็กๆไปรู้จักกับประเพณีบุญบั้งไฟ ของจังหวัดยโสธรค่ะ ซึ่งเป็นประเพณีที่สำคัญของชาวอีสานนะคะลูก เป็นประเพณีที่สืบทอดกันมายาวนานตั้งแต่โบราณค่ะ หรือที่เรียกง่ายๆกันว่าประเพณีขอฝนนั่นเอง ซึ่งจะมีการจุดบั้งไฟ เพื่อบูชาเทพยดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เพื่อขอฝนให้ฝนตกถูกต้องตามฤดูกาลได้มีน้ำให้ชาวนาได้ทำนาปลูกพืชพันธุ์ให้อุดมสมบูรณ์นะคะลูก แล้วก็นอกจากจุดบั้งไฟแล้วก็ยังมีการรำการเซิ้งที่งดงามสวยงามมากเลย เป็นงานรื่นเริงที่ชาวอีสานสืบทอดกันมายาวนานค่ะ จะจัดขึ้นในช่วงเดือนหก ช่วงเดือนพฤษภาเข้าสู่ฤดู ฝนฤดูทำนานั่นเองค่ะลูกเป็นการขอฝนค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะเราไปรู้จักประเพณีทางภาคใต้กันดีกว่าค่ะ ไปใต้สุดเลยนะคะภาคใต้ของไทยเรานะคะลูก ไปรู้จักกับประเพณีชิงเปรตค่ะลูกของจังหวัดนครศรีธรรมราช หรือที่รู้จักกันประเพณีสารทเดือนสิบนั่นเองค่ะลูก เขาจัดขึ้นเพื่อทำบุญให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเองค่ะ ไปค่ะเราไปภาคเหนือกันบ้างค่ะเด็กๆคะเหนือสุดของประเทศไทยเลยแผนที่ใช่ไหมคะเดี๋ยวนั่งเครื่องบินไปภาคเหนือกันค่ะ ไปจังหวัดเชียงใหม่ ประเพณียี่เป็งก็คือประเพณีลอยกระทงของชาวล้านนานั่นเองค่ะลูกของจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็จะมีการจัดงานลอยกระทง มีการลอยโคมนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆคะประเพณีสงกรานต์ค่ะลูก ซึ่งจัดทุกภาคของประเทศไทยเลย ที่มีการสาดน้ำกันใช่ไหมคะลูก แล้วก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่นะคะ เป็นวันสำคัญของไทย นอกจากจะเป็นวันสงกรานต์แล้วเล่นน้ำกันแล้ว ประเพณีสงกรานต์ยังเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยนั่นเองค่ะ กิจกรรมที่ทำมีอะไรบ้างคะลูก เด็กๆรู้แน่นอนเลย เด็กๆไปเล่นสาดน้ำกัน ทั้งชาวไทยชาวต่างชาติเลย แล้วก็รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ขอพรจากผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วก็ก่อเจดีย์ทรายนั่นเองค่ะ ประเพณีที่เด็กๆได้รู้จักวันนี้นะคะ ลูกเป็นเพียงส่วนหนึ่ง ของประเพณีของไทยเรานะคะ ยังมีอีกมากมายหลายประเพณีเลยที่ครูไม่ได้ยกตัวอย่างให้เด็กๆได้เห็นนะคะ แต่ประเพณีที่คุณครูพาเด็กไปดูวันนี้ในจังหวัดต่างๆ ในภาคต่างๆ เป็นประเพณีที่สำคัญ เป็นประเพณีที่ เรารู้จักกันดีทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ เป็นที่ทุกคนรู้จักกันดีแล้วก็มาท่องเที่ยวกันค่ะ และสุดท้ายนะคะเด็กๆ เด็กๆดูคลิปวิดีโอคุณครูแล้วรู้จักกับประเพณีต่างๆแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำใบงานนะคะ ลูกใบงานวันพฤหัสบดี เอ๊ะพฤหัสบดีสีอะไรนะสีส้มเด็กๆระบายสีด้วยนะคะ ที่มุมขวามือกระดาษด้านบนนะคะ ลูก คุณครูยกตัวอย่างประเพณีสงกรานต์ขึ้นมาให้เด็กๆได้เห็น เด็กๆระบายสีนะคะ ลูกเขากำลังเล่นน้ำสาดน้ำกันรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ เด็กๆระบายสีสวยๆนะคะ แล้วก็ส่งรูปมาให้คุณครูดูนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ